คาซึยะคุง รอนานไหม พอดีจัดผมนานไปหน่อยนะ ดูเป็นไงบ้างหรอ
โถ่เว้ยน่ารัก มิสึฮะจิซึรุ เธอเป็นแฟนเช่าของผมเอง ทั้งน่ารักแถมหุ่นก็ดี บุคลิกของเธอก็เช่นกัน แฟนสาวในอุดมคติใครๆก็อิจฉา
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แต่ว่าความจริงก็คือ เราเป็นนักศึกษามหาลัยเดียวกัน
จะต้องไม่บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด สัญญากับฉันสิ
ที่มหาลัยเธอเป็นคนเงียบๆและจริงจัง นั่นก็คือเธอล่ะ สะดุดรักยายแฟนเช่า
ถ้าเป็นฉันแล้วก็จะเป็นคู่ให้ก็ได้นะ
มิสึฮะ เอ๊ะ
ขอโทษนะ พอดีมีคนที่ชอบแล้วล่ะ เข้าใจใช่ไหม
เฮ้ นานามิ มามิ เธอเป็นแฟนคนแรกของผมเอง ถึงจะพูดว่าเราเคยคบกันก็แค่หนึ่งเดือนละนะ แต่สุดท้ายแล้วนามิจังเธอน่ะ
ไม่เป็นไรนะ คาสึคุง ฉันน่ะคงไม่มีสิทธิ์เป็นแฟนเธอแล้วสินะ
อึ๊ นามิจัง เธอดูเหมือนผู้หญิงที่น่ารักธรรมดาทั่วไป แต่ว่า แต่ว่า เธอยังมีด้านมืดอีกด้านที่เรายังไม่รู้ นั่นแหละคือเธอล่ะ สะดุดรักยายแฟนเช่า
ช่วยบอกเรื่องคาสึคุงกับคุณแฟนสาวหน่อยสิ เอาความจริงนะ
เออเออ คือว่าเรื่องนั้นนะ
ฮะฮะฮะ
โอ๊ย
ฮะ แปล โรคจิต
ซาราชินะรุกะ การพบกันที่เลวร้ายที่สุด เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาสนใจคนอย่างผม แต่ว่ามีบางอย่างที่เธอจะมาสารภาพละ
ตัวฉันนะกับคาซึยะคุงแล้ว ชอบนะคะ
ชชอบเหรอ ยิ่งกว่านั้นเธอยังเป็นคนที่ก้าวร้าวแบบสุดๆ
ก็วันเนี้ยฉันมาเจอคุณคาซึยะไงคะ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนควรทำยังไงดีเนี่ย สำหรับเธอแล้วผมนะ สะดุดรักยายแฟนเช่า
ฉันเอาจริงนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มีคนทำให้ฉัน หัวใจเต้นแรงขนาดนี้
ที่นี่สินะ เฮ้ ซากุระซาวะชูมิ เธอเป็นคนที่เงียบๆและสุดแสนจะอ่อนโยน ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ แต่ปัญหาก็คือเธอเป็นคนที่ขี้อายมากๆ จะจริงสิ ยิ้ม ต้องลองฝึกยิ้มดูนะ ห่วยแตก ถึงจะดูซื่อบื้อไปบ้าง แต่ก็อ่านบรรยากาศเป็นแหละ
ขอบคุณนะ
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอารมณ์ของเธอหรอกนะ สำหรับเธอแล้วนะ ผม สะดุดรักยายแฟนเช่า
คาเซียคุง
ฮะ
ไว้เจอกันนะ
อึก